ไม่ได้อยู่ที่กันบังนะครับ เนี่ยไม่ได้มีโล่ขึ้นนี้ หรือว่าโดนเรายิงในมุมที่ได้เปรียบ แฟรงเกตสีเหลือง อ่า ก็จะ ก็จะอย่างที่เห็นนะฮะ ก็ ก็จะยิง ไม่ใช่ดิ ทำให้การยิงครั้งนั้นไม่นับ นะฮะ ไม่นับว่าเป็น action การกระทำ เฮ้ย อธิบายไปงงไป โอ้ ขอให้รักษาทันที ทันทีเฮ้อะ อ้าว อ๋อ in the zone ใช่ไหม งั้นไปนี่เลย เอ้ย ยังฮะ ไปนี่ก่อน ทหารใหม่กล้าๆหน่อย นี่เลย ไปดูจู่เพื่อนมึงซะ เออ ใช่ ใช่พ่อกูเปล่า ไม่ใช่นะครับ เออ ลืมไป เคลื่อนที่ครึ่งหนึ่งแล้ว reload แหม ลืมได้ไงวะ
Reloaded!
อีนี่เหรอ งั้นยังไม่เสี่ยงนะ reload ก่อน
Let's do this.
พลังงานพลาสมา มันน่าจะใส่พลังงานเพิ่มนะฮะ เออ ไม่ใช่ reload ด้วยกระสุน อ่า หลังจากที่ยิงสองนัดไปนะครับ ก็ อ่ะ reload ก่อน
It's killing time.
ถึงเวลาตุ๋ย ถึงเวลาฆ่าแม่งแล้ว
Positive enemy contacts.
เฮ้ย ต้องมีเครื่องจักรอยู่แถวๆนั้น อ่า รอบนี้มองกล้องครับ ไอ้ยา
They got me flanked!
เฮ้ย Berserker อืม แย่ นะ โดนแน่ครับ ตายเลยเนี่ย ทั้งสองตัวเลยเนี่ย เออ
No longer a threat.
in the zone หรือเปล่า อ่า in the zone นะครับ โดน
Kill confirmed.
ไม่มีกันบังอย่างนี้ มันบินไง มัน มันที่โล่ขึ้นนี่คือมันได้เปรียบนะฮะ อ่า โอ้ ตายแน่นอนเนี่ย ตายแน่นอนเนี่ย นะเจอไง เจอสไนกูนะครับ อืม พี่เคนจิจะทำอะไรสักอย่าง ป๊าบ โอ้โห โอ้ สังเกตการก่อนเลย เคลื่อนไหวปุ๊บ จัดเลย อันนี้ก็ เอ่อ หนึ่งจังหวะแล้วกัน แล้วก็ reload
Good to go.
อันนี้ก็อยู่ข้างหน้านะฮะ แล้วก็ฉีดสเปรย์ใส่หน้ามัน อย่างนี้นะครับ
Don't move, you'll be fine.
อย่าขยับ เดี๋ยวมึงก็หาย เคลื่อนที่แล้ว เคลื่อนที่ดิ อ่า กากอะ <laughs> เจอ เจอสังเกตการดัก รีบไปจากที่ดีกว่านะฮะผู้หญิงรับไม่ได้นะฮะใช่ไหมครับ หรือว่าผู้หญิงจะไปส่อง ไม่มีกันบังด้วยเว้ย เอาไงดี จัดมาเลยดีไหมเพ่ ระเบิดห้าหน่วย เออยิงแม่งดีกว่า โอ้โหเจ็ดสิบห้าเลยเหรอจัดเลย เออแปด คำรามอะแล้วก็วิ่งมาหา นั่นแพนิค นั่นตื่นตระหนกครับแย่แล้ว เอ้าหายไปไหน โอ้ย ทำไมจิตใจเธอถึงไม่แข็ง เอ้า หายไปไหนวะ เอ้าโอ้โห ไม่รู้จะพูดไงนะ เฮ้ยยิงไม่ได้ด้วยงั้นยิงอีกนัดหนึ่งครับ เอ้า อะไรวะ เออแน่จริงก็เข้ามาประจันหน้ากูเลย เอ้ยทำไมยิงไม่ได้อ่ะ อ้าว นี่มันบั๊กอะไร นี่มันบั๊กอะไรกันนะทำไมถึงยิงไม่ได้สักคน เนี่ยยิงไม่ได้นะ เอาเว้ย ลุมลุมสังเกตการมัน เอาดิ มามึงมา <laughs> มึงเข้ามากล้าเปล่า ไอ้หยาไม่กล้า ไอ้นี้ก็ตื่นตระหนกต่อไปฮะกูก็ ฮิวแม่งนะ โอ้ยมึงใจจิต อ่อน
Come on, get back in the game.
หายยัง อืมยังก็ยังไม่หาย ตะกี้เดินสวนกูไปแบบด้านด้านๆเลยต้องจัด ตุ๋ยตูดมัน นี่ บักใดยิงกูอืมไล่แล้ว ควบคุมไม่ได้นะฮะ อืม นี่เลย ก็ตุยมัน โอ้ยมิสแบบ
Damn it.
แบบ แบบแบบ <laughs> พูด พูดไม่ออก ก็อยู่ตรงบันไดป่ะโกงนะ โอ้รีบไปได้แล้วเสียเวลาหรอมึงอ่ะ บินเลย
Taken care of.
เจอคอมมานโดกูนะ โอ๊ย ไม่น่าเลย โอ้ไปเลย เส้นทางเคลียร์ เก้า นั่น ใครได้ยินเสียงใครได้ยินเสียงเดินเหมือนผมบ้างอ่า โหแล้วคลิปนี้ก็นะปาไปแล้วสามสิบกว่านาที เปิดเลย กลัวอะไร ปั๊บ เอ้า ไม่เจอว่ะอ่างั้นหลบตรงนี้เลย อันนี้เหรอ หายยังเออ โอ้โหยศเต็มนะฮะแต่กลัว นะก็ว่าเขาไม่ได้ครับเป็นผู้หญิงนะ
Good to go.
ตั้งแต่มาเป็นทหารก็ยอมไม่ได้ เจอ ไม่เจอ หนึ่งจังหวะแล้วรีโหลด
Back online.
หนึ่งจังหวะแล้วรีโหลด นี่ผมพยายามเดินเกมเร็วแล้วนะเนี่ยคลิปยาวนะ
Back online.
ใหญ่ยาวแล้วเนี่ย เฮ้ยถึงแล้ว
What was that?
เฮ้ยนี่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 อะไรเนี่ยปิงปิงปิงเนี่ยนี่นี่ฮะนี่ของหายาก <laughs> เจอแล้วเจอแล้วของหายากที่ผมพูดถึง ปิงนี่
Is this what the aliens do for fun?
เนี่ยเหรอสิ่งที่เอ เลี่ยนทำเพื่อความสนุกสนานเนี่ยนะ
At least they're not playing computer games.
มันไม่ได้เล่นเกมคอมพิวเตอร์ใช่ไหม <laughs> อะไร เฮ้ยนี่ครับนี่ถึงแล้วเนี่ย คือเคลียร์มาสามรอบนะจำไม่ได้ก็แปลก มีทั้งชั้นบนชั้นล่างชั้นกลางอะเลือกได้เลย นี่กูลุยข้างล่างเองเอ๊ะ ขึ้นที่ได้สั้นมากเลยอะใส่เกาะอะไรอะ น่าจะใส่เกาะไททันนะถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี้ก็เหมือนกัน โอ้ยต้องรีบไปแล้ว ทุกคน ทุกคนรอเราอยู่ ทำไมมันมองไม่เห็นอ่ะนี่ นี่ นี่ฮะเห็นเมาส์ผมชี้ไหมเนี่ย เห็นยัง เป็นไงล่ะ อลังการงานสร้าง มูลค่าหลายล้านนะครับ ปึ๊บ โอ้ยสาม
Eyes on target.
Yes, it almost looks like a larger version of the sectoid, but something is different.
อ๋อโดน เฮ้ย
What is that energy?
มองมองกล้องหน่อย นี่ ทำไมมึงถึงแตกต่างไปจากคน อื่น
That alien is clearly different from the others.
เอเลี่ยน ตัวนี้
It's wielding a power unlike anything we've previously encountered.
เป็นพลังที่ไม่เหมือนกับสิ่งที่เราเคยเจอมาเลยอ่ะ ชิบหายแล้วฮะ เจอ โอ้ยหลังกู โอ้โดนสไนจัดการนะฮะ in the zone นะฮะ เป็นของมึง เอ้า นี่มี Sectoid Commander นะฮะ ใช่ไหมอ่า Sectoid Commander นะฮะ เราจะเราเราจะจับไปเป็นเราจะฆ่ามันดีฮะ เรื่องนั้นปล่อยไว้นะ ก่อนอื่นเราต้องมา in the zone ไอ้นี่ก่อน รับไปเต็มๆกระสุนพลาสมาหนึ่งดอก แล้วก็ อืม ตรงไหนดี ที่มันมีกันบังนะครับ หรือว่าเลือดเราเยอะไม่กลัว อ่า เลือดเราเยอะไม่กลัว โอเค ลุยฮะ อ๋อ เดินผิด <laughs> ผมเดินผิดครับ เอาไงดี ยิงแม่งเงี้ยแหละ อุ้ย หลบนะไง สวย ฮะ
Damn it, missed the target.
แม่ง พลาดเป้า อ่า แดม มิสเตอร์ทาร์เก็ต ช่วยกันยิงคนละครั้งมันได้ปะ ยิง แม่งเลย บัก บักใดยิงกู แล้วก็วิ่งไปหาครับ นี่แท็กทีม ตายซะพวก
Taken care of.
โดน โอ้ยทำไมมึงอยู่ไกลยังเลยเนี่ย เร็วดิ มึงช้าเนี่ยป่าเขาปาร์ตี้กำลังเริ่มเนี่ย อันนี้เหรอ ขอครึ่งจังหวะแล้วกัน เฮ้ย เอาเต็มจังหวะไปเลย นี่ กูหลบหลังเนี่ย อย่าทำพัง เอ้า หาย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ฮะ ไม่มีเวลามาตื่นเต้นตกใจกับ เอ่อ วิวัฒนาการนะ เอ้ย ประติมากรรม โอ้ย แย่แล้ว สไนกู อ๋อเจ็ดรักษาพยาบาล เฮ้ยสะกดจิตแม่ง กดจิตได้เปล่า เฮ้ยยิงว่ะ เอา
Incredible.
แย่ แล้ว
That alien seems to have taken control of that soldier somehow.
เอาแย่แล้วครับ
All of the advances we've made so far,
นี่เป็น สัญลักษณ์เอ็กคอม
they would be useless against this type of power.
แย่แล้ว แย่แล้ว เฮ้ยไม่ได้ เดี๋ยวไอ้นี้พังนะครับ ไม่ได้อ่ะ อืม เฮ้ย กดดัน เฮ้ย
All ass.
เปลี่ยนแผนแล้วกัน เยอะ สะกดจิตเพื่อนกู ตายซะ ไอ้สัตว์ เออ
He's down.
อ้อเอ้ย บังคับได้ครับ มึงโดน มึงโดน เก่าเหรอ เมื่อกี้
Damn it.
ใครบังคับกูนะครับ อ้ออ๋อ ยิงได้แค่ครึ่งรอบเอง เออ ตะกี้ยิงกู ตะกี้ยิงกู เอาไปเลย เฮดช็อต โดนเปล่า เออ
Bye-bye.
Feels like we're finally turning the tide. Now that we've captured their device, the aliens are running out of secrets.
อ่า เราได้อุปกรณ์อันนี้มาแล้ว
It's imperative that we begin the research as soon as possible.
เราจะเริ่มการ ค้นคว้าวิจัย
Now that we've captured this device, we should probably be expecting the aliens to pursue us more aggressively.
ให้เร็วที่สุด เท่าที่จะทำได้
I doubt losing it was part of their plan.
ฉันสงสัยนะว่าเสียสิ่งนี้ไปน่าจะเป็นส่วนที่เจ็บปวดส่วนหนึ่งอ่ะกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เป็นไงล่ะ ตายสูงโหดปะล่ะ ฮะ กินโค้กก่อน ตบมือดิ ตบมือ อ่า เฮ้ย เป็นไงล่ะ ดื่มฉลอง เลย
Roger that, Voodoo three one. See you inside. Central out.
เยสพี่ดำเจ๋งว่ะ แหมยินดีด้วยเพื่อน โอ้โห เป็นไงล่ะ เพื่อนผม เพื่อนผม เป็นไงล่ะ เพื่อนผม อ่า
Something wrong, Doctor?
มีอะไรผิดปกติ หรือเปล่าด็อกเตอร์
Don't you think a victory celebration is a bit premature at this juncture?
อย่าคิดว่า
We just neutralized their central command.
เราเพิ่งทำลายฐานหลักมันนะเนี่ย
We've got no other alerts on the entire system,
งั้นก็ไม่มีเอเลี่ยน
and we took out their leader.
อยู่ในระบบนี้แล้ว
In my book,
เราจะ เรา กำจัดหัวหน้ามันแล้ว
that's a win, Doctor.
ในพจในหนังสือของผมมันแปลว่าชนะ อ่า ความจริงก็ไม่นะ ไม่งั้นมัน เออ ไม่งั้นมันเอายานอวกาศมาสอยเราได้ไงล่ะ เออ สปอยแม่งเลย ป๊าบ ถึงแล้ว อี เอส ซี นี่ครับได้เครื่องอันนี้มา
Commander,
ผู้ จัดการ
I'm glad to see that I'm not the only one who understands this war isn't over yet.
ฉันเป็น คนหนึ่งที่เห็นว่า
The existence of this artifact, which we believe to be a communication device of some kind,
สงครามนี้ยังไม่จบ ไอ ไอเครื่องเนี้ยเป็นเครื่องเอ่อ
begs the question, if the sectoid commander was the alien leader, then who or what was it communicating?
เครื่องมือสื่อสารชนิด หนึ่ง ที่ หรือว่า หัว Sectoid Commander หรือหัวหน้าเอเลี่ยนเนี่ยใช้มัน
I believe this is indeed the same creature we encountered when we made first contact with the aliens.
เพื่อสื่อสาร เออฉันและฉันเชื่อ ว่าน่าจะมีไอตัวเนี้ย
As we have observed,
เอ่อสิ่งมีชีวิตตัวเดียวกันเนี่ยได้สื่อสาร
it is somehow capable of using its mind as a weapon.
กัน แล้วก็และสิ
If we were to study this specimen's brain tissue,
เหี้ย <laughs> แปลไม่ทัน และที่เราได้สังเกตการณ์
perhaps we might be able to adapt this ability for our own purposes.
มาเนี่ย มัน ใช้ จิต มันใช้จิตเป็นอาวุธนะ แล้วพวกเราก็จะเริ่มค้นคว้าวิจัยเอ่อสมองมันนะครับนะอ่าเจ็บกันละนาว <laughs> โหสี่สิบนาทีนะ ขอแยกเป็น part ละยี่สิบนาทีแล้วกันนะ นี่เลย นี่จะได้เอาไว้ยิงหุ่นยนต์ เฮ้ย เซ็กโท เซ็กโท เซ็กโทพอด hyperwave อ่า โคตร โคตรของคลื่นเลย ไมโครเวฟ คลื่นเล็กนะฮะ คลื่นเล็กๆนะ ไมโครเวฟ อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ไอ้ตู้อบนะ <laughs> แต่ตู้อบมันก็ใช้คลื่นเล็กๆสร้างความร้อนเลยฮะ อ่า Sectoid Commander Autopsy เอ่อ ชันสูตรศพเหรอ นี่ฮะ จรวดตูม <laughs> ได้รับความเสียหายฮะ เออ ไม่น่ายิงเลยอ่ะ เนี่ย เอา คือ คือมันเอามาขายได้นะฮะ เย้ ลดการ ลดการตื่นตระหนกทางโลกสอง
Remember, we will be watching.
อ่า อาร์เจนตินาเราก็สงบสุขนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการย้ายเครื่องบิน ย้ายดีไหม เอ๊ะ ผมว่ายัง ยังนะครับ อ่า โอ เค
There's no way the aliens could have anticipated this outcome.
เริ่มการวิจัย
We've crippled their entire support network.
ปึ๊บ
This heavily armored unit is fully mechanized, though
เป็นเป็น เอ่อ
we're still not sure if it has an organic component within.
อาวุธหนักสวมเกราะ ที่ ที่เป็นเครื่องจักรล้วนๆนะฮะ เรา เฮ้ย นี่ไง มาแล้ว สร้างเร็ว ที่ผมต้องการ อ่ะ Sectoid Commander อ้าว Prisonic Lab อ๋อ Lab Lab ที่เอาคนไปอยู่ในนั้น เอ่อ สามวัน แล้วก็ดูผลที่ว่าเขาได้รับพลังจิตอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ค่อยเอามาอธิบายใน episode หน้าแล้วกัน อ่ะ หนึ่ง วันใช่ไหมได้เลย
Nothing will ever be the same. The work that we've done here to adapt the technology.
หนึ่งวัน
Commander, you should take a look at this.
อ๋อ
We've just detected a massive new contact.
เจออะไรตอนนี้วะ
We're picking up an enormous power signature.
อ้าว ที่แปดอ้าว ลุยดิ
Whatever it is, it must be fully loaded. We should expect heavy resistance.
ลุย
Engaging bogey.
หุย
Activating defense matrix.
Battleship พระเจ้า ถอย ถอย ถอย
Taking heavy fire!
โหเนี่ย เอ่อ ท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมไหมครับ อันนั้นนะครับ Battleship แล้ว เอ่อ เร็วมาก เนี่ยฮะ อืม เมื่อเกือบตาย เป็นไงล่ะ โอ้ แย่ละ คือมันจะมา มันจะมี เอ่อ ยานเอเลี่ยนกากๆบินมาครับ มาทำไมรู้ไหม มาสังเกตการณ์ครับ เพราะถ้ารอบแรกเราไม่กำจัดมันนะ มันจะสังเกตการณ์แหละว่าดาวเทียมเราอยู่ไหน อ่า แล้วค่าความตื่นตระหนกคนก็จะเพิ่มนะครับ มันเรียกยังไงให้ง่าย ค่าความกลัวเงี้ยฮะ แล้วคนมันก็จะไม่สนับสนุนเราถ้ามันเต็ม หรือว่าเมืองนั้นก็จะหายไป เอ่อ ประมาณนั้นนะ แล้วในรูปเนี่ย โฮโลโกรฟในโลกนี้ก็จะเป็นเหมือนพายุดูดเข้าไปตรงกลาง เอ่อ ถ้าใครเคยเห็นนะครับ เอ่อ แล้วเนี่ยฮะ ไอ้ Battleship เนี่ย ก็จะมายิงดาวเทียมนี้ตกลงไปนะครับ ทำให้เราไม่รู้การเคลื่อนไหวของ เอ่อ พื้นที่นั้นนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง แต่มันก็เป็นสูตรอย่างหนึ่งนะครับ สูตรเรียก Battleship เอ่อ Battleship เนี่ยมีส่วนประกอบ เอ๊ะ อ้าว ไอ้เหี้ยเสร็จเฉยเลย <laughs> อ่า อ่า สร้างได้แล้วครับ Hyperwave เอาได้เกาะโกดด้วย นะครับ คุยต่อ บ่นต่อนะฮะ เชื่อว่าท่านผู้ชมนี่อยากฟังผมบ่นนะฮะ อีนะฮะ เออ แล้วก็อะไรวะ แล้วก็ อ๋อ ใช่ครับ ในเรือรบ ในเรือรบเอเลี่ยนเนี่ย Battleship เนี่ย มันมี เออ เขาเรียกว่าไงวะ วัตถุ วัสดุ อาวุธ มันเป็น เหมือน อ่ะ เรียกว่าของ หรือว่าไอเทมแล้วกัน มันเป็น เอ่อ อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือ Fusion Lance นั่นเอง เอ่อ ที่เห็นเมื่อกี้ไม่เห็น เอ่อ ตอนนี้เครื่องบินสู้อะครับ แล้วเป็นยึกยักยึกยักยิงมาใส่นะฮะ โอ้โห นัด นัดเดียวหรือว่าสองนัดวะ ใช่ไหม นัดเดียวหรือว่าสองนัด นะฮะ คือนั่นนะครับ คือเราจะเอาตรงนั้นอะมาทำเป็นปืนเครื่องบิน เอามาทำเป็นเนี่ยปืนเครื่องบินเรานั่นเองนะ อ่า โอเค ทีนี้เราก็จะมาทำเนี่ยครับ เอ่อ ไหนวะ เฮ้ย โอ้ ไม่พอ Advanced Construction ก็คือสร้างเร็วขึ้น นะฮะ จากไอยานเอเลี่ยน ยี่สิบ วันเนี่ย จะเหลือ เจ็ด วัน แต่ว่าจะใช้ส่วนประกอบพวกนี้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ คือมันก็แลกๆกันได้นะ วิจัยระเบิดเอเลี่ยนแม่งเลย รำคาญ โอ้ย เพิ่มคุณภาพยา เอาดิ เก็บโดรนมาใช้ก็ไม่จำเป็นนะ แต่ก็จำเป็นบ้าง อ่า อันนี้ บิน ได้ไกลขึ้น
We're certainly keeping the boys down in the foundry busy.
ไม่เอา โอเค
I'll let them know you've got another project ready for production.
นี่เลย Hyper Wave โห สิบสี่ วันเลย ก็นี่พิซนิกแลบ ทำอะไรได้นี่เดี๋ยวผมจะค่อยเอามาอธิบายใน episode หลังๆนะ โอ้โห ยี่สิบ วัน <laughs> อ่า ทำอะไรต่อดีวะ ซื้อของ ซื้อปืนให้ดีไหม ปืนพกเลเซอร์เนี่ย นี่นี่นี่ซื้อเลยเนี่ย เหมา นี่ โอ้โห ตังหายไปเยอะ อ่า นี่ ยังฮะ Grey Market เลื่อนลงไป นี่ฮะ ได้รับความเสียหาย อ่า แปดสิบ ห้าอัน แล้วก็ดูอันอื่น นี่ฮะ เห็นตัวสีเขียวไหมครับ ก็คือไม่มีการค้นคว้าวิจัยแล้ว สามารถขายได้เลย นี่ จัดเลย นี่ครับ โอ้โห จาก โอ้โห เนี่ย โดนจรวดไปตุ้ม เหลือ เหลือห้า <laughs> อาหาร โอ้ อันนี้ อันนี้ผมไม่ขาย
The latest contact turned out to be a dud.
นะเก็บเก็บไว้เล่นนะฮะ
Probably just another drunk pilot who fell asleep on a long haul.
อาหารเอเลี่ยน เก็บไว้ดูอย่างละหนึ่งนะฮะ แต่ถ้าได้รับความเสียหายนี้ เอาไปจะเอาไปทิ้งไหนก็ไปนะฮะ ที่เท่านี้ เท่านี้เราก็ได้ตังค์มาแล้วฮะ อ่า โอ้ เก้าร้อย อ่ะ โอ้โห คลิปนี้ยืดยาวมานะฮะ ก็จะ จะแบ่งครึ่งคลิปแล้วก็ลงแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันอัปโหลดนานนะครับ นานมากแล้ว เอ่อ เกิดปัญหาอีก ต้องอัพใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับนะ ก็กันไว้ดีกว่าแก้นะฮะ อ่า ก็โอเคครับ ขอพักก่อนแล้วกันนะ ใกล้ ใกล้จบแล้วนะครับ ใกล้ยัง ใกล้ยังวะ ก็ใกล้แล้วนะเนี่ยพอเรา เออค่อยคุย <laughs> เดี๋ยวยาวนะเออก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะฮะ กับผม Sydicate นะครับรักทุกคนนะอ่า ต้องแสดงความจริงใจนะเออ สำหรับวันนี้นี่ก็ก็ต้องสวัสดีครับ